สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาพูดคุยกันในหัวข้อที่ สี่ ห้า และ หก นะครับ วันนี้ยังอยู่ในเรื่องของวิธีการปิดการขายเร็วๆนะครับ ทักทายน้องนายกันก่อนนะ สวัสดีน้องนายวันนี้เป็นไงบ้างสบายดีไหมเรามาคุยกันเรื่องเทคนิคปิดการขายในข้อ สี่ ข้อ ห้า และข้อ หก กันนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน น้องนายสบายดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึง เทคนิคปิดการขายเร็วๆ ให้ยอดโตไวๆ ในตอนที่ สอง ซึ่งเราจะมาเจาะลึก สาม เทคนิคที่เหลือกันครับ สาม เทคนิคปิดการขายเร็วๆ ตอนที่ สอง หนึ่ง Public Testimonial and You การแสดงความคิดเห็นจากลูกค้าและตัวคุณเอง คำอธิบาย การแสดงความคิดเห็นจากลูกค้าที่เคยใช้สินค้าหรือบริการของเรา จะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือและเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าใหม่ นอกจากนี้การที่คุณเองแสดงความคิดเห็นหรือประสบการณ์ส่วนตัวเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการ ก็จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าได้เช่นกันตัวอย่าง ลูกค้าหลายท่านชื่นชอบสินค้าตัวนี้มากครับ พวกเขาบอกว่า หรือส่วนตัวผมเองก็เคยใช้สินค้าตัวนี้ครับ และพบว่า สอง Offer people a free bonus เสนอของแถมฟรี คำอธิบาย การเสนอของแถมฟรีจะช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้กับสินค้าหรือบริการ และกระตุ้นให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อเร็วขึ้นตัวอย่าง ซื้อวันนี้รับฟรี ชื่อของแถม หรือสั่งซื้อภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรับของแถมพิเศษ สาม Offer people to make money reselling your product or service เสนอให้ลูกค้าสร้างรายได้จากการขายต่อสินค้าหรือบริการของคุณ คำอธิบาย การเปิดโอกาสให้ลูกค้าสามารถสร้างรายได้จากการขายต่อสินค้าหรือบริการของคุณ จะช่วยสร้างแรงจูงใจให้ลูกค้าซื้อสินค้าหรือบริการมากขึ้น และยังช่วยขยายฐานลูกค้าของคุณได้อีกด้วยตัวอย่าง สมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายของเราวันนี้ รับส่วนลดพิเศษ หรือแนะนำเพื่อนมาซื้อรับค่าคอมมิชชั่น สรุป เทคนิคการปิดการขายทั้ง สาม ข้อนี้จะช่วยกระตุ้นให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อเร็วขึ้น และเพิ่มยอดขายให้กับร้านค้าปลีก การเลือกใช้เทคนิคที่เหมาะสมกับสินค้าหรือบริการ และกลุ่มลูกค้าเป้าหมายจะช่วยให้การปิดการขายมีประสิทธิภาพมากขึ้น การสร้างความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจให้กับลูกค้า เป็นสิ่งสำคัญในการปิดการขายให้ประสบความสำเร็จ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ
โอเค ยกตัวอย่างภาพยนตร์ที่น่าจะจะนำมาเปรียบเทียบเพื่อให้เห็นภาพเพื่อนๆจะได้ คิดได้ตาม แล้วก็สนุกไปด้วย
แน่นอนครับ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพและเข้าใจเทคนิคการปิดการขายได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เราจะมาวิเคราะห์และเปรียบเทียบกับภาพยนตร์เรื่อง The Wolf of Wall Street สองพันสิบสาม ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่นำเสนอเทคนิคการขายที่หลากหลายและทรงพลัง ภาพยนตร์ The Wolf of Wall Street สองพันสิบสาม ภาพยนตร์เรื่องนี้เล่าเรื่องราวของ จอร์แดน เบลฟอร์ด จอร์แดน เบลฟอร์ด นายหน้าค้าหุ้นที่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วด้วยเทคนิคการขายที่ดุดันและมีเสน่ห์ แม้ว่าบริบทของภาพยนตร์จะแตกต่างจากร้านค้าปลีกทั่วไป แต่เทคนิคการขายที่ใช้ในภาพยนตร์ก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ การเปรียบเทียบกับเทคนิคการปิดการขาย Public Testimonial and You การแสดงความคิดเห็นจากลูกค้าและตัวคุณเอง ในภาพยนตร์จอร์แดน เบลฟอร์ดมักจะใช้คำพูดที่สร้างความมั่นใจและแสดงให้เห็นว่าเขาเชื่อมั่นในสินค้าที่เขาขายอย่างมาก ซึ่งเป็นการแสดงความคิดเห็นจากตัวเขาเอง นอกจากนี้เขายังใช้การเล่าเรื่องราวความสำเร็จของลูกค้าคนอื่นๆ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ Offer people a free bonus เสนอของแถมฟรี ในภาพยนตร์จอร์แดน เบลฟอร์ดมักจะใช้การเสนอ ข้อเสนอพิเศษ หรือของแถม เพื่อกระตุ้นให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อ แม้ว่าของแถมในภาพยนตร์จะเป็น หุ้น หรือข้อมูลพิเศษ แต่แนวคิดก็เหมือนกับการเสนอของแถมในร้านค้าปลีก Offer people to make money reselling your product or service เสนอให้ลูกค้าสร้างรายได้จากการขายต่อสินค้าหรือบริการของคุณ ในภาพยนตร์จอร์แดน เบลฟอร์ดสร้างแรงจูงใจให้พนักงานขายของเขาด้วยการเสนอค่าคอมมิชชั่นที่สูงมาก แนวคิดนี้สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในร้านค้าปลีกได้ โดยการเสนอโปรแกรมตัวแทนจำหน่าย หรือการให้ค่าคอมมิชชั่นสำหรับการแนะนำลูกค้าใหม่ ข้อควรระวัง เทคนิคการขายที่ใช้ในภาพยนตร์ The Wolf of Wall Street มีความดุดันและอาจไม่เหมาะสมกับทุกสถานการณ์ การนำเทคนิคเหล่านี้มาใช้ควรปรับให้เข้ากับบริบทของร้านค้าปลีก และรักษาความซื่อสัตย์ต่อลูกค้า หวังว่าการเปรียบเทียบกับภาพยนตร์เรื่องนี้จะช่วยให้เพื่อนๆเข้าใจเทคนิคการปิดการขายได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ได้อีกสามข้อนะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับคนที่ติดตามข่าวฟุตบอล รวมถึงเรื่อง TikToker ชื่อดัง และสำหรับท่านที่สนใจงานออกแบบตกแต่งภายใน งานสถาปัตย์หรืออยากเรียน สาม ดี Max และ Unreal Engine ก็สามารถติดต่อได้เช่นกัน ขอบคุณครับ